หน่วยกำลังไฮดรอลิกเป็นส่วนประกอบหลักของระบบไฮดรอลิก ประกอบไปด้วยมอเตอร์ ถังเก็บน้ำ และปั๊มไฮดรอลิกเป็นส่วนใหญ่ ยูนิตเหล่านี้สามารถสร้างกำลังจำนวนมหาศาลสำหรับการขับเคลื่อนกระบอกไฮดรอลิก เซ็นเซอร์ถูกใช้ทั่วทั้ง HPU เพื่อตรวจสอบฟังก์ชันต่างๆ มากมาย และเพื่อให้แน่ใจว่าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่นเซ็นเซอร์สามารถตรวจสอบระดับของเหลวในอ่างเก็บน้ำได้ ให้ตัวบ่งชี้อุณหภูมิที่เชื่อถือได้ของน้ำมันไฮดรอลิก และตรวจจับแรงดันของระบบได้อย่างแม่นยำ ระบบแบบดั้งเดิมจะส่งสัญญาณเปิดปิดง่ายๆ เช่นจุดสูงสุดและต่ำสุดของอ่างเก็บน้ำ IO-Link ขอนำเสนอทางเลือกนอกเหนือจากฟังก์ชันเปิดปิดโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ด้วย IO-Link ค่ากระบวนการดิจิทัลของจริงจะถูกส่งออกไป อย่างเช่น เซ็นเซอร์ความดัน ifm ที่มีพิกัด 0-3,625 psi จะส่งแรงดันตามจริง ซึ่งหมายความว่าไม่จำเป็นต้องปรับขนาดหรือใช้คณิตศาสตร์ในการแปลงหน่วย และต้นแบบ IO-Link จะถูกติดตั้งในพื้นที่ ทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้การ์ดอินพุตหลายใบใน PLC ด้วย IO-Link สามารถควบคุมและตรวจสอบกระบวนการ HPU ได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของอุปกรณ์โดยรวมให้สูงสุด นอกจากนี้ IO-Link ยังมอบคุณประโยชน์อื่น ๆ อีกมากมาย เช่น การวินิจฉัยเซ็นเซอร์ การเปลี่ยนเซ็นเซอร์แบบ Plug and Play การกำหนดพารามิเตอร์เซ็นเซอร์ระยะไกล และข้อมูลการคาดการณ์ที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานตัดสินใจได้ดีขึ้น เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของโรงงาน